ปองอยู่วอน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  หัวใจเสื่องห่วงหาอาวรณ์ ยามนอนก็
สวัสดีครับแฟนๆหนังกลางแปลงทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มีเรื่องราวของหนังกลางแปลงนาจาอินเตอร์นะครับ หรือนาจาภาพยนตร์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ได้ข่าวว่าทางทีมงานนาจาภาพยนตร์ก็ยังรับจัดฉายภาพยนตร์อยู่ในระบบฟิล์มนะครับ วันนี้ก็มีเรื่องเล่านิดหน่อยนะครับ สมัยในยุค เก้าสิบ นะครับสำหรับทีมงานนาจาภาพยนตร์นั้นก็จะไปหาเล่นะครับตามหมู่บ้านต่างๆนะครับควบคู่ไปกับ นาจาดิสโกเธคนะครับแฟนๆ เอฟ ซี ในเขตบุรีรัมย์นะครับยุค เก้าสิบ ก็คงพอจำกันได้นะครับสำหรับนาจาภาพยนตร์นาจาดิสโกเธคนะครับซึ่งไปเก็บบัตรผ่านประตูตามที่ต่างๆนะครับราคา สิบ บาทเท่านั้นนะครับเวลาเข้างานเข้าไปข้างในก็จะไปขายตั๋วดิ้นกันเป็นรอบๆไปนะครับรอบละ สอง บาทนะครับในยุคนั้น ถือว่ามาบ่อยทีเดียวครับในเขตบ้านผมนะครับสำหรับนาจาอินเตอร์นาจาภาพยนตร์นะครับ หรือนาจาดิสโกเธคนะครับ ซึ่งบางทีก็มาในงานฉลองอัฐิต่างๆก็มีนะครับก็เป็นการฉายหนังอย่างเดียวนะครับในราคาที่ไม่ค่อยแพงนะครับสำหรับนาจาภาพยนตร์นะครับ สำหรับปัจจุบันนี้ก็ได้ข่าวว่ายังรับจัดฉายอยู่ในระบบฟิล์มนะครับแต่ทางช่องเรายังหาข้อมูลไม่ได้นะครับไม่มีเบอร์โทรครับแฟน เอฟ ซี ที่มีเบอร์โทรของนาจาภาพยนตร์ก็อย่าลืมคอมเมนต์ที่ใต้คลิปทิ้งไว้เลยนะครับเผื่อมีแฟนๆสนใจที่อยากจะย้อนยุคชมในระบบฟิล์มจากทีมงานนาจาภาพยนตร์ก็จะได้โทรไปติดต่อกันนะครับสำหรับเรื่องราวนาจาภาพยนตร์นาจาดิสโกเธควันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ